สวัสดีครับ วันนี้มาชม กริ่ง อุบาเก็งนะครับ วัดเอี่ยม ปี ศูนย์หก นะครับ พระอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับ ก็กิ่งอุบาเก็งเนี่ยก็คือปลุกเสกสองที่นะครับ ที่อุโบสถ ที่อุโบสถหลังเก่าของวัดเอี่ยม แล้วก็ แล้วก็นำกลับไปที่ วัดช้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิมต่ออีกนะครับ ก็ตาม สูตรของพระอาจารย์ทิมนะครับ อัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวด มาช่วยปลุกเสกด้วยนะครับ กิ่งอุบาเก็งเนี่ยเนื้อจะเป็นออกเนื้อเหลืองนะครับ เนื่องจากวัดวัดวัด มวลสารหลักก็คือจะเป็นปอกลูกปืนนะครับ ปอกลูกปืนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นทองเหลืองเป็นมวลสารหลัก แล้วก็ในพิธีก็เห็นว่ามีการเอาทองคำนะครับ หลายสิบบาทนะครับ บ้างก็ว่ามากถึงห้าสิบบาทผสมด้วยนะครับ ทำให้เนื้อเนื้อหาของกริ่งชุดนี้ออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะออกเหลืองนะครับ นะครับ ออกเหลืองแล้วก็เวลากลับก็จะกลับออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล นะครับ เอ่อทราบว่าทำประมาณ สามพัน องค์นะครับ หล่อมาได้ สามพัน องค์ นะครับ น้ำตาลแดงอย่างอย่างที่ที่ด้านเศียรพระศกจะเห็นว่ามีสีน้ำตาลแดงที่กลับ กลับแล้วนะครับ แต่ถ้าใช้ถ้าผิวเปิดก็จะเป็นออกเหลือง นะครับ ออกเหลือง นะครับ ศิลปะนี่คือเขาถอดแบบมาจาก กิ่งนอกนะครับ กิ่งอุบาเก็งนอกนะครับ กิ่งจีนนั่นเองครับ ค่อนข้าง ดูเข้มขลังนะครับ พระได้อายุปี ศูนย์หก นะครับ อุดกิ่งใต้ฐานนะครับ อุดกิ่งใต้ฐาน นะครับ จะมีรอยอุดอย่างนี้ นะครับ เหมือนกันหมดทุกองค์นะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับ อันนี้ อันนี้จะมีคราบใช้นะครับ สภาพเนี่ยก็ ใช้มาพอสมควรนะครับ สมัยก่อนเขาใช้เปลือยกันนะครับ เพิ่งมายุคหลังๆนี่ต้องเลี่ยมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับ แต่สมัยก่อนนี่จะใช้เปลือยเปลือย พุทธคุณจะได้ออก นะครับ ดูเข้มขลังทีเดียว กริ่งอุบาเก็งวัด เอี่ยมนะครับ อาจารย์ทิม ปี ศูนย์หก ขอบคุณครับ